มื้อนี้แม่น้อยสิเฮ็ด ถั่วแปบไร้ไส้นะคะ อันนี้ก็คือถั่วเขียวปอกเปลือกนะคะที่เอาไปแช่น้ำแล้วก็มาไว้นะคะ แล้วก็เอามานึ่งนะคะนึ่งคือข้าวนี่แหละค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่กับบักพร้าวนะคะ ถ้าพี่น้องอยู่ทางเมืองไทยมีบักพร้าวสด บักพร้าวขูดสดก็ใส่บักพร้าวขูดสดเนาะค่ะ แม่น้อยบ่มีแม่น้อยเป็นบักพร้าวขูดแห้งนะคะ ก็เทบักพร้าวลงไปผสมกันกับ ถั่วนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงค่ะ มื้อนี้จะเฮ็ดถั่วแปบไร้ไส้นะคะ ค่ะ เราก็จะคนให้มันเข้ากันนะคะ การเฮ็ดไส้ก็คือ เอาถั่วไปมานะคะ ถั่วไปมาแล้วก็มานึ่ง แล้วก็มาผสมกับบักพร้าวนะคะ ใส่เกลือหน่อยนึงนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดโตแป้งนะคะ เฮ็ดแป้งโตโตแป้งถั่วแปบนะคะแม่ยายน้อยใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ นี่คือแป้งข้าวเหนียวนะคะที่ใส่นะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปแล้วก็ใส่น้ำอุ่นนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ค่อยนวดไปเรื่อยๆนะคะ ใส่เป็นน้ำอุ่นนะคะ เวลาเฮ็ดออกมาแล้วขนมเฮามันสิเหนียวแล้วก็นุ่มน่ากินนะคะ ใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยนวดนะคะ อย่าเพิ่งใส่หลายนะคะ เดี๋ยวมันสิเละนะคะ เราก็จะนวดจังซี่ไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเข้ากัน เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนมันเข้ากันแล้วเนาะค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือแป้งที่นวดได้ที่แล้วนะคะ ก็สิประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปั้นแล้วก็ลงหม้อนะคะ แล้วเราก็มาต้มนะคะ เราก็จะปั้นกลมๆจังซี่นะคะ พี่น้อง แล้วก็ ต้มน้ำให้มันสุกเนาะค่ะ ให้มันเดือดจังซี่แล้วก็เอาแป้งลงไปจังซี่นะคะ จับบีบค่ะ ปล่อยแป้งลงไปเลย เดี๋ยวเวลามันสุกมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ จะใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแป้งสุกก็จะลอยขึ้นมา เราก็สิตักออก ถ้าสุกคือมันลอยนะคะ แป้งที่สุกแล้วเราไปเบิ่งว่าเราสิจั่งใดต่อนะคะ สุกแล้วเนาะค่ะ เราก็สิเอามาคลุกกับบักถั่วกับบักเอ่อกับถั่วกับอันนี้นะคะ เราสิเฮ็ด จับกดๆลงไปนะคะจังซี่นะคะ กดลงไปกับถั่วกับเอ่อบักพร้าวที่เราเฮ็ดไว้นะคะ แล้วเราก็สิมาใส่จานนะคะ เฮ็ดจังซี่ไปจนเสร็จนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ นี่ก็คือถั่วแปบไร้ไส้นะคะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเสร็จสำเร็จรูปเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็คือขนมเอ่อถั่วแปบไร้ไส้นะคะเราสิกินกับน้ำตาลแล้วก็งาคั่วนะคะ พี่น้องมีงาขาวกับคั่วงาขาว พี่น้องมีงาดำกับคั่วงาดำนะคะ นี่คือถั่วแปบไร้ไส้ของแม่ใหญ่น้อยนะจ๊ะ น่ากินบ่คะพี่น้องเห็นบ่คะ ด้วยรักจากใจแม่ใหญ่น้อยเช่นเดิมจ้า